ไฟมันจะเดินทางแล้วนะคะ ต้อง อุ้ยเกี่ยวขา ทุกคนโอ้ my god มันมีตกมาจากพิซซ่าหมดแล้วค่ะทุกคน เคด้าสาย สวัสดีค่ะกลับมากับเคด้าสไตล์นะคะ วันนี้ได้จะมานั่งรถไฟจิ๋วแห่งที่เดียวในประเทศไทย นั่นก็คือณปทุมคาเฟ่ค่ะ เย้ด้าตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าด้าไม่เคยไปนั่งรถไฟจิ๋วเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลยค่ะ ตั๋วรถไฟหนึ่งที่นั่งนะคะ 60 บาท วิ่งได้2รอบนะคะ เดี๋ยวไปซื้อข้างในเลยค่ะ โอเคค่ะด้าก็ได้ซื้อตั๋วรถไฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถซื้อตั๋วรถไฟจากพนักงานข้างในคาเฟ่ได้เลยค่ะ ดูกันเลยค่ะว่ามันจะเป็นไง โอเคค่ะทุกคนที่เห็นตรงนี้ค่ะจะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นต้นตาลที่เห็นสูงๆนะคะเจอรถไฟจิ๋วแล้วค่ะน่ารักมากเลยอ่ะใกล้จะถึงรอบนึงแล้วค่ะ แล้วเขาก็มีที่นั่งให้เรานั่งกินด้วยทุกคนคือแบบน่ารักมาก อุ้ยมันใกล้มาถึงแล้วเดี๋ยวรีบไปรอที่ชานชาลากันดีกว่าค่ะ เข้ามาแล้ว ทุกคนคะมันมีร่มให้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้มันแดดร้อนมากเลยด้าก็จะเลือกร่มมาหนึ่งนะคะ มากันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปให้เขากัน ไปค่ะ นั่งนี้ดีกว่าทุกคน มันสั่นนิดหน่อย ค่ะ ทุกคนค่ะไฟมันจะเดินทางแล้วนะคะ โอ้ บ๊ายบาย ต้องระวังต้นตาลนะคะ เพราะว่ามันเขียวนิดนึง ที่รถไฟไปก็มี ที่นั่งเล็กๆน่ารักน่ารักให้มันนั่งได้นะคะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โหทุกคน มันรู้สึกแบบมันเสียวนิดนึงอะทุกคน มันเสียวตกอะเพราะมันแบบโยกเยกนิดนึงอะ เดินทางไม่ไกลก็ได้เจอกับบรรยากาศแบบนี้สบายมากเลยทุกคนแบบสวยด้วย นี่จะเป็นเมล็ดข้าวนะคะ ที่ยัง ไม่สุกแต่ว่าอีกไม่นานน่าจะสุกแล้ว อันนี้คือเมล็ดข้าวนะทุกคนแล้วคิดว่าควรมาประมาณ5 โมงค่ะ เพราะว่า5 โมงคือเวลาที่พระอาทิตย์ตกค่ะทุกคน นั่งรถไฟไปด้วยมองแสงอาทิตย์ที่ตกไปด้วยมันสวยเลยค่ะทุกคน แต่ตอนนี้ได้มาประมาณ3 โมงเนาะมันก็เลยแดดร้อนมากเลย ก็เลยต้องมีร่มนะคะเขามีร่มให้ เพื่อนๆคนมานะคะบอกว่าแบบมันสวยมากเลยทุกคนคือ decoration ด้วยการออกแบบด้วยคือแบบแล้วมีกิจกรรมนั่งรถไฟด้วยคือแบบคุ้มมากค่ะทุกคนวิวถ่ายรูปก็เยอะแยะมากมายเลยทุกคนจะแนะนำ100%ค่ะ อันนี้รอบที่2แล้วนะคะ1 ticket สามารถรอบได้2รอบนะคะ น่านึกว่ามันจะแบบช้ากว่านี้นะ ในวิดีโอได้เห็นว่าแบบรถไฟช้าแต่มันไม่ช้าทุกคนคือแบบมันไม่เร็วเกินไปมันไม่ช้าเกินไปคือแบบ speed อะทุกคน perfect เลยแบบสนุกมากค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็หมดแล้วนะคะ ต้อง อุ้ยเกี่ยวขา แล้วเราก็จะคืนร่มกับให้เขานะคะ แล้วก็ เราก็เกี่ยวแบบนี้ให้เขานะคะ เหมือนที่เขาเกี่ยวไว้ให้เราใช้นะคะแล้วข้างในมันก็เป็นคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปกินอะไรเย็นๆที่ชื่นใจจะได้ดับความร้อนกันดีกว่าค่ะ Let's go โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้สั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นโกโก้นะคะน่ากินมากเลยแล้วก็ลิ้นจี่โซดานะคะ ลิ้นจี่โซดาได้สั่งมาเผื่อทีมงานนะคะ นอกจากเครื่องดื่มก็มีอาหารด้วยค่ะ วันนี้ได้สั่งมาเป็นพิซซ่านะคะ ลองมาชิมกันนะคะขอเริ่มจากโกโก้น้ำดื่มของด้านนะคะต้องคนให้เข้ากันก่อน เห็นไหมที่เป็นแบบรอยเนี่ยน่าจะเป็นช็อกโกแลตที่ melt แล้วเขาไปไว้ข้างล่าง อร่อยมากเลย ข้างล่างเข้มข้นมากเลยทุกคน ข้างล่างได้คิดว่าเป็นแบบ melted ช็อกโกแลตมาอยู่ข้างล่างค่ะ แล้วข้างบนก็จะเป็นโกโก้อร่อยมากเลย โอเคค่ะ หลังจากที่กินโกโก้เสร็จนะคะเราจะมาลองชิมพิซซ่าดีกว่าค่ะ นี่ก็เป็นพริกหยวกนะคะอันนี้ก็จะเป็นแฮมไก่นะคะพริกนะคะพริกอะไรไม่รู้ค่ะ แต่อันนี้ก็เป็นสับปะรดนะคะโอเคค่ะ ลองชิมกันค่ะ ทุกคน oh my god มันเยอะตกมาจากพิซซ่าหมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ ทุกคนยืดมาก อร่อยมากค่ะทุกคน แต่มีใครมีทิชชู่ไหมคะตอนนี้คือแบบเลอะปากเลอะมือหมดแล้ว โอเคค่ะคือทุกคนคิดว่ายังไงคะได้ไปนั่งรถไฟจิ๋วหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ สนุกมากก็อาหารก็อร่อยด้วยทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย